เคยครั้งหนึ่งเคยยืนอยู่หน้าบ้าน นะครับไม่ได้ครั้งหนึ่งหลายครั้งเลยเกือบทุกวันหน้าบ้านของคุณเดินดูทีวีแม่งเจ้าของบ้านอยู่ข้างในบ้านเขาก็ดูทีวีดีขาวดำด้วยนะครับเราก็ดูว่ามันมันอยู่โอ้โหหนังกับมันมันสมมตินะสมัยก่อนดูอะไรนะอุลตร้าแมนอะไรเงี้ยเสร็จป๊อปแม่งเจ้าของเปลี่ยนใจมันดูช่องอื่น จบ คือเราดูเสร็จป๊อปเรากำลังมันแล้วก็เปลี่ยนช่องแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนช่องกลับมาแล้วเราก็เออเขาจะไปดูอะไรแล้ว จบ แล้วก็มีปัญหากับผมมากเลยคือ สมัยก่อนเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ พอสิ้นเดือนปุ๊บแม่จะทุกข์เราก็ไม่เข้าใจเราเป็นเด็กอ่ะใช่ไหม คือแม่ก็บอกว่าเออเออไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรอ่ะสุดท้ายเราก็รู้ว่าไอ้ที่แม่ทุกข์คือไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า คุณรู้สึกเป็นยังไงล่ะครับ นั่นน่ะเหตุการณ์อย่างนั้นมันทำให้ผมรู้สึกว่า โอ้แม่ง สักวันหนึ่งกูต้องรวย นะรวยของผมไม่ได้เป็นแบบนี้นะแค่แบบ ไม่มีหนี้มีบ้านมีทีวีของตัวเองมีรถของตัวเองมีเมียของตัวเองนะครับไม่ได้ไปยืมเมียคุณเลยนะ <laughs> ก็คืออยากอยากมีชีวิตอยากมีธุรกิจของตัวเองแค่นี้แหละนี่เคยปมด้อยที่ผม มันเหมือนลึกๆมันอยู่ในสมองเราตลอดเวลาทำให้เรากลัวความจนเรากลัวลำบากเรากลัวสภาพแบบนั้น นะครับเคยหนีออกมาจากเรียนนี่พ่อแม่ยังไม่รู้เลย นะครับก็คือออกจากเรียนพ่อแม่ไม่รู้ฮะรู้อีกทีคือกูออกแล้ว เสร็จแล้วก็พ่อก็ไม่รู้ยังไงคือ เรามีความมุ่งมั่นน่ะสุดท้ายก็พาไปทำงานไปแบกของ นะครับก็ทำงานอยู่เครือสหพัฒน์ห้าปีก็มาทำธุรกิจของตัวเองที่ชลบุรีขายหนังสือพิมพ์คือเป็นคนที่แบบตัดสินใจเร็วมากแล้วชัดเจนเคยต้องการประสบความสำเร็จเป็นคนที่ไม่กลัวลำบากนะเป็นเซลล์ดีๆอยู่แล้วนะก็กลับไปขายหนังสือพิมพ์แทนนะครับแต่ว่าตัวเองมั่นใจไงสุดท้ายผมก็ค้นพบว่าเอ๊ะกูไม่ได้มาแนวแนวเรียนนะถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จมันต้องทำธุรกิจเพราะผมชอบทำธุรกิจตอนเด็กๆผมก็ขายกูใช้กล้วยมั่งไปช่วยเขาเลี้ยงไก่มั่งไปเสิร์ฟบะหมี่มั่งเสิร์ฟอะไรเงี้ยแบบมันมันมันเป็นเอาง่ายเป็นพ่อค้าในในสายเลือดเลย นะครับแบบมันเป็น ดี เอ็น เอ ของตัวเองนะทั้งทั้งที่พ่อแม่ไม่เคยทำธุรกิจนะ พอเราอยากรวยไงมันก็เลยแบบมีความอยากอยากจะทำธุรกิจอยากจะมีเงินอะไรเงี้ย ก็เลยทิ้งเรียนนะฮะเคยไปหาความฝันของตัวเอง แล้วก็ไปทำงานนะครับมันก็เลยกลายเป็นวันนี้เพราะว่าพอเราอยากรวยเราอยากจะมีความสำเร็จมันก็ คือไงเราก็เรียนน้อยด้วยความรู้ก็น้อยนะ รู้ไหมหรอพ่อไม่รวยแถม โง่โดยเรียนไม่เก่งอะไรฮะนะครับก็เลยมีความเรียกว่าได้เปรียบอันนึงคือพอเราโง่เราจนปุ๊บเราก็ขยันนะ ถ้าเรามั่นใจปุ๊บมันเริ่มต้นที่ศูนย์หรือเริ่มต้นที่ต่ำแค่ไหนก็ไม่สำคัญงั้นผมเป็นคนที่แบบจริงๆตอนนั้นผมมีรายได้เยอะแล้วครับตอนตอนที่ทำงานปีสุดท้ายเนี่ยเงินเดือนเยอะคอมมิชชั่นก็เยอะแล้วแต่ว่ากลับไปทำที่แบบตามสุดเลยขายขายหนังสือพิมพ์เพราะผมมองเห็นแล้วว่าเดี๋ยวผมขายเสร็จเพราะผมก็จะโตได้เพราะว่าผมอยู่กรุงเทพแล้วไปขายหนังสือพิมพ์ที่ชลบุรีครับแล้วก็วันแรกก็เจ๊งเลยครับ ครับก็น้ำน้ำท่วม รถทัวร์ที่ผมซื้อของใส่ใต้รถทัวร์ก็สี่หมื่นแรกหรือห้าเกือบห้าหมื่นบาทเนี่ยเจ๊งกันวันแรกครับแต่คนที่แบบไม่ยอมแพ้ก็เลยมีวันนี้จริงๆชีวิตก็โดนมาหลายวิกฤตนะครับปีวันแรกปีสองเจ็ดปีสี่ศูนย์ปีแฮมเบอร์เกอร์ต้มยำกุ้งซับไพรม์ปีห้าสี่ตอนนี้โควิดสิบเก้าอุโดนทุกอันน่ะ <laughs> สบายครับชิน คือมันก็มีความเชื่อ มันก็เชื่อว่าวิกฤตคือโอกาสเราเชื่อว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นเราเชื่อว่า ทุกอย่างมันมันมาแล้วก็ไปแล้วก็มีคนได้และมีคนเสียนะครับเหมือนเหมือนเล่นไพ่อะครับเจ้ามือนะเจ้ามือเสียเราก็ได้ถ้าเราเราเราเสียเขาก็ได้นะครับก็เหมือนเล่นหุ้นนะมีขึ้นมีลงมีคนได้ก็มีคนเสียนะครับธุรกิจเศรษฐีใหม่ตายไปนะตอนนี้วิกฤตใช่ไหมก็มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นนะ ธุรกิจบางธุรกิจก็ตายไปก็มีธุรกิจใหม่เกิดขึ้นใช่ไหมตอนนี้ก็ออนไลน์มอเตอร์ไซค์ขับแท็กซี่รุ่นใหม่แบบแคปแคปแอปแอปอะไร ไลน์แมนเต็มไปหมดเลยใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างตื่นเช้าขึ้นมาก็ขายไม่ได้ไหมทุกอย่างมันเกิดขึ้นอยู่ที่เราปรับตัวได้เปล่าแล้วผมมีความเชื่อแบบนี้ นะครับทุกอย่างมันก็ก็ไม่ยอมแพ้มันก็ผ่านไปได้ คือท้อมันมันมัน ห้ามไม่ได้ทุกคนต้องท้ออยู่แล้วไงเคยไม่ท้อมันก็เวอร์กันไปใช่ไหมแต่วิธีจะพ้นมัน ผ่านมันไปได้ยังไงคือเราไปมองเปรียบเทียบกับคนที่ลำบากกว่าเรา อ่ะผมผมชอบใช้คำนี้เลย คุณไม่ได้เป็นคนที่ลำบากที่สุด ผมก็เปรียบเทียบง่ายๆเลยถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์คุณก็ไปมองสิคุณยังบางคนยังขี่จักรยานเลยคุณดีกว่าเขาตั้งเยอะแต่ถ้าคุณไปมองข้างหน้าเขาขับรถเก๋งใช่ไหม แต่ถ้าคุณขับรถเก๋งคุณไปมองโอ้ยเขามีเบนซ์มีรถสปอร์ตพอคุณมีรถสปอร์ตปุ๊บโอ้ยเขามีเครื่องบินส่วนตัวคุณก็ท้อแท้หมดแรงเลยใช่ไหมถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์คุณไปมองจักรยาน ถ้าคุณขี่จักรยานคุณไปมองคนที่เดินเขายังเดินไม่มีจักรยานยังไม่มีเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่มีจักรยานเราเป็นคนเดินถามว่าเราท้อโอ้โหบางคนพิการเดินยังไม่ได้เลยใช่ไหมใส่ไม้แผ่น นะขยับขยับเขายังชีวิตเขายังดำเนิน ชีวิตต่อได้แล้วผมก็เคยเจอคนแบบนี้เลย ผมกับอุดมที่ ที่เชียงใหม่นะครับที่ถนนนิมานมีคนใส่ไม้อย่างเงี้ยเฮ้ยบอกเราไปช่วยเขาหน่อยไปถามว่าเฮ้ยน้องมีอะไรผมช่วยไหมเพราะเรารู้สึกเราอยากช่วยเขาไงแม่งตอบมาคำเดียวกูช่วยตัวเองได้กูไม่ต้องการความช่วยเหลือ หน้าแตกทั้งคู่เลยคือเขายังช่วยงั้นเราสบายครับอย่าคิดมาก โอเคถ้าจะบอกนะเราเปรียบเทียบแล้วกันน้ำท่วมมาแล้วก็ไปใช่ไหมก็วิกฤตน้ำปีห้าสี่ก็ผ่านไปแล้วต้มยำกุ้งก็ผ่านไปแล้วแฮมเบอร์เกอร์ผ่านไปแล้วโควิดมาแล้วมันก็ไปใช่ไหมเพียงแต่หนักหน่อยงานนี้คือก็เรียกอะไร กว้างคนยาวคนลึกโอ้โหแม่งมันโดนทุกคนนะแต่สุดท้ายมันก็ไปมันก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่หายไปก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่งั้นเราก็อยู่ส่วนไหนลองลองลองสำรวจตัวเองคิดคิดใหม่เราอาจจะมีอาชีพเพิ่มเติมอาชีพเสริมนะครับวิกฤตก็ มันก็ทำให้เราคิดได้หรือทำอย่างอื่นได้เพิ่มขึ้นก็ได้ครับดีกว่าอยู่เดิมๆ ก็ไม่มีอะไรก็ตื่นเช้าก็มาทำงานนะทำงานเสร็จก็กลับบ้านนะออกกำลังกายอยู่กับครอบครัวมั่งก็เที่ยวมั่ง นะกินข้าวมั่งไปนะไม่ได้ซีเรียสเป็นคนที่ไม่มีระเบียบวินัยเรื่องนี้คือสบายๆอยากจะไป ก็ไปอยากจะกินก็กินอยากจะเที่ยวก็เที่ยว แต่ชีวิตไม่ได้อยู่ที่อย่างใดอย่างเดียวนะครับทุกอย่างเราต้องรวมกันแล้วเราก็รู้จักแบ่งความสำคัญอะไรก่อนอะไรหลังนะครับแม้บางทีเราก็ต้องแบบ แบบ อะไรสำคัญกว่าเราก็ทำสิ่งนั้นแล้วก็อะไรจำเป็นแล้วก็เราก็ทำสมมติว่าถึงแม้เราจะยกแค่ไหนถ้าครอบครัวมีสมมติลูกมีนัดอะไรที่สำคัญเราก็ต้องทิ้งงานเราก็ต้องทิ้งนะครับแต่บางทีเราก็ทิ้งเที่ยวไปทำงานนะทิ้งเวลาวันหยุดไปทำงานบางทีก็ทิ้งงานไปเที่ยวก็ทำอะไรก็ได้ก็ balance ให้ครอบครัวและตัวเองรู้อยู่ได้ทุกคน มันต้องไปสร้าง เขาเรียกว่าปรับ ทัศนคติก่อนนะ คือถ้าเราไม่เชื่อ เราไม่ศรัทธา ทั้งตัวเองด้วยงานที่เราทำด้วยหรือคนที่เราทำงานด้วย เราไม่ศรัทธางานของเราอาชีพของเราคนของเราหรือวิธีทำแบบนี้ความสำเร็จแบบนี้เราไม่เชื่อสมมติเราไม่เชื่อว่าทำดีแล้วจะได้ดีนะเราทำไปก็ทำไม่ได้หรอกเพราะเราไม่เชื่ออยู่แล้วไงเราไม่เชื่อว่าต้องมีการแบ่งปันแล้วจะได้ดีนะเพราะเราไม่เคยเป็นคนรับสำหรับผมผมเชื่อเพราะว่า ผมเคยเป็นคนรับผมก็เลยให้รู้สึกว่ามันมีความสำคัญนะครับมีคุณค่าใช่ไหมงั้นผมก็เชื่อว่าอ่าผมต้องบอกว่าผมมีวันนี้เพราะผมผมไม่ได้เป็นคนดีนะต้องบอกนะแต่อย่างน้อยผมก็พยายามทำดีนะแล้วหลายครั้งเลยผมก็ได้ดีเพราะผมทำดีทุกวันนี้ผมก็เขียนแบบนี้แหละว่าเราเห็น นะว่าอันนี้มันมีประโยชน์นะ เราศรัทธาว่าเชื่อนะเราอาจจะเป็นส่วนเล็กๆในการสร้างความเจริญตรงนี้นะแล้วก็เราก็ได้เงินด้วยนะไม่ใช่ไม่เอาเงินนะครับผมผมทำตลาดนะผมก็ได้ตังค์ด้วยได้ที่มูลค่าเพิ่มอีกด้วยนะครับแต่ผมเห็นเลยว่าคนที่มาขายตลาดนัดของผมเนี่ยเขาได้อาชีพเขาได้ นะเจริญเติบโตเป็นเป็นที่ที่เขาเลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็บางคนก็เผลอไปแป๊บเดียวปีหนึ่งเขามีธุรกิจแปดสาขาแล้วไงบางทีเราก็ภูมิใจนะ อย่าหาเช้ากินค่ำครับ จงเอาเงิน ไว้ทุกวันทุกครั้งที่มีโอกาส เพราะว่าวิกฤต ที่จะเกิดขึ้นอนาคตยังไม่รู้อีกมาใหม่อะไรเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องพร้อมที่จะ อยู่กับวิกฤตได้ทุกเวลา